คนแบบไหนที่จะเรียนเวทมนต์คาถาหรือว่าท่องคาถาได้เข้มขลัง ก็ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับครูบาอาจารย์สอนว่าคนที่จะเรียนคาถาอาคมหรือว่าเวทมนต์คาถาเนี่ยได้เข้มขลังก็จะต้องหนึ่งเป็นคนที่รู้กตัญญูต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์มีคำกล่าวครับแต่ดั้งแต่เดิมว่าถ้าไม่มีความกตัญญูแล้วต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณอย่ามาเรียนไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาให้เสียเวลาเลยเพราะมันจะทำได้แค่ความเข้มขลังเนี่ยอยู่แค่ ชั่วคู่ขณะเท่านั้นเอง อันที่สองครับครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคนที่จะ ท่องคาถาอาคมหรือว่าเรียนไสยศาสตร์ได้มีความเชี่ยวชาญชำนาญจะต้องมีการฝึกสมาธิ ให้เชี่ยวชาญชำนาญก็คือมีสมาธิเป็นพื้นฐานเพราะว่าสมาธิจะเป็นขุมกำลัง อันนี้เนี่ยสองอย่างนี้มีความสำคัญนะครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียน